อ่ะ กวาดเสร็จแล้ว มันร้อนมันแห้งๆ รดน้ำหน่อย ถมน้ำหน่อย อากาศมันร้อนๆอะนะ อบๆ ร้อนๆมาสองวันแล้ว ทีแรกว่าจะพอแล้ว อีกหน่อย หลังจากที่กวาดไปแล้ว เก็บกวาดไปแล้ว ใส่ตรงนี้หน่อยนึง ปิดไว้ พรมน้ำนิดนึง พรุ่งนี้เช้าจะได้พอดี มันอยู่ดีก็แบบว่าดินมันแห้งมากอะ เปิดไฟ เหมือนเหมือนมันแก่แล้วอะนะ เออ ลูกเล็กนิดเดียวเอง คืบครึ่งเองมั้ง เนี่ย แต่เนี่ย สองคืบครึ่ง ยาวมาก แม่บอกว่า ตัดได้แล้วมั้ง เก็บไว้ทำไม เดี๋ยวเถามันจะขาดเอา นี่ เออ ต้องหาอะไรมาพยุง เดี๋ยวหาพยุงเลย ลืมไปเลย <laughs> ผู้อำนวยการ <laughs> เราเป็นคณบดีเลยนะ <laughs> มันเป็นคณบดีแล้วมันมีศึกษาธิการอีก <laughs> ออกคำสั่ง <laughs> โอ้ย ยุงกัดหู อื้อหือ เต็มไหเลย เอ้ย เต็มถุงเลย <laughs> เต็มถุงเลย รดน้ำหน่อย ข้างใต้มี มีไอ เอ่อ รากของฟักแฟงมั้ง เดินอยู่เนี่ย ใต้ถุงเนี่ย รดหน่อย มันแบบว่าให้มันชุ่มหน่อยคืนนี้ พรุ่งนี้จะได้แบบ พรมแล้วก็จะได้อยู่ทั้งวัน อันไหนแห้งมากๆก็ต้องรด เช้าเย็น อากาศมันร้อนๆชื้นร้อนๆน่ะนะ อันแน่ เอา เอา จะลงมาทำไมน่ะฮะ เออ มันชอบน้ำนะ มันคกมันชอบน้ำ เอาให้มันฉ่ำหน่อย เหมือนไอ้ต้น ตะขบไม่โดนน้ำ ฝนไม่ตก ก็เลยจะแห้งเหมือนจะแห้งตาย อ่ะ รดมันซะหน่อย นี่ก็พรม เพื่อความชุ่มฉ่ำ <laughs> มีกระดูกไก่ด้วยนะ <laughs> ไม่มีขี้ไก่เอากระดูกไก่ใส่แล้วกัน <laughs> อันนี้ล้อเล่นนะ เศษอาหาร เอามาใส่ เอา เออ เริ่มตะไคร่น้ำเริ่มจะเขียวๆแล้วอ่ะ แต่ก็ไม่ลื่นนะ พรมน้ำให้ชุ่มฉ่ำ อันนี้ก็ อันนี้ก็แห้งเหมือนกัน เหมือนรากมันฟูมากๆเลยนะ รากมันขึ้นมาตามดินที่เรากองเลยนะ อันนี้ก็แห้ง เอาน้ำจากกะละมังเทเมื่อกี้ จะเป็นยังไงเนาะ ไม่ได้เอานี้ตรงนี้ ตรงนี้น่าจะเอาออกให้หมดเลยอะ ตรงโน้นด้วย แอบมาทำ บางทีบอกว่าจะทำจะทำแล้วไปทำอย่างอื่นซะ เออ มันก็จะเวียนมาแล้วก็เออจะงานก็จะเพิ่มเป็นสองเท่า รถก็ต้องรดให้ทั่วสองด้านนะเนี่ย แน่จกเหรอจกเหรอ เขาหลับแล้ว เหมือนกระถินนะ นี่ไง อันนี้ต้นกระถินนี่ต้นหนึ่งก็หลับไปแล้ว เมื่อกี้ตัดกะเพราเอาไปเสียบแทนไอ้ หัวพุ่ม ออกไม่ดีอะ เสร็จละอ๋อเมื่อกี้เอาไปเติมไว้ในถังน้ำหมักแล้วก็กะละมังคว่ำเลย อ่าชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ อันนี้เอามาเก็บทางนี้ มันจะได้พอดีพอดีสายยางจะได้พอดี เวลาพรุ่งนี้เปิดแล้วก็มาเริ่มไว้ตรงนี้ก่อน นี่ นี่เกี่ยวไว้ เสร็จพิธี โหเปลืองไฟนะ <laughs> ทำสวน ทำสวนตามมีตามเกิดนี่เปลืองไฟเปลืองน้ำนะ ทุกอย่างได้ซื้อหมดเลย เวลายิ่งทำสวนใหญ่ๆอ่ะ มันก็แปลกนะเมื่อเดี๋ยวนี้มัน ยังไงดีจะพูดยังไงดี ไม่ใส่ปุ๋ยไม่งามอ่ะ ไม่ดูแลมันต้องดูแลอ่ะ จะโยนทิ้งๆขว้างๆก็ไม่ได้อ่ะไม่ขึ้นอ่ะ ไม่ออกลูกอ่ะ เออ โอ้ ภารกิจลืมว่าจะพอแล้วเชียว เออเออเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวฉันไปหาไม้มาค้ำเธอแป๊บ น่าจะละน่าจะได้อยู่โอ้พอดีดูพอดีพอดี ไม้ อ่า ได้ไหมเนาะ นี่ ถุง สวมขึ้น แล้วก็มัดโอ้ยเกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว เกือบไม่พอ อ่า ไปซิอีกด้านหนึ่งจะได้ไหมเนี่ย โหไม่พอ เออมันต้องยกขึ้นอ่ะ เอาไงดี เอาไงดีมันต้องยกขึ้น ไม่มีเสียงฝนเหรอฟ้าร้องเหรอ แต่ไกลเลย เอาไงดี โอ้โห โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่าเพิ่งเป็นลมสิ อ้าว ฉันเอ้ย อ่ะ นี่ มาตรงนี้ก่อน มาตรงนี้ด้วย โอ้ ผูกเลย เราจะได้ปะ น่าจะได้มั้ง โอ้ยหนัก หนักมาก โอ้โห อ่ะ ก็ยังชั่ว ไม่ผูกไว้ตรงนี้จ้า นี่จ้า เขารักกันมาก ผูกไว้ อ่า อ่ะ ไม่พอ อ่ะ พอดี ผูกไว้ ผูกไว้ โอ้ย ขนแทง อ๋อ อ่า ตายแล้ว <laughs> เท้า โอ้ย เออ แค่ก็ยังชั่ว หายตึง หายตึง อ่ะ ถ้าจะให้ดีต้องขึ้นอีกหน่อย ต้องขึ้นอีกนิดหนึ่ง เอาไงดี มัดตายแล้วอะ แต่ก็ตึงไม่มากนะ นี่ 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 เบาๆ ได้ได้ได้ ได้พอแล้ว อันนี้ อันนี้กันเวลาลมพัดอะมันโยก เยกเยก เออ ได้แล้ว พอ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  <laughs> ยังทำยังเลยเถิด ไปไปไปกลับ เลิกเลิกเลิก ใส่ถุงเหมือนคราวที่แล้วเลย นี่ อันนี้มันแก่แล้วนะ มันหนัก เออ น่าจะได้อะ ไม่ออกลูกฉันจะลื้อค้างให้ดู ไปแล้ว ตามมีตามเกิดสไตล์ฟักแฝง